ครั้งหนึ่งจีนเคยมีกัปตันเรือเป็นขันทีที่นำกองเรือกว่า สามร้อย ลำเดินทางทั่วโลกเพื่อขนสมบัติไปอวดชาวบ้านว่าที่บ้านฉันมีอะไรบ้าง แล้วก็ขนสมบัติของชาวบ้านเนี่ยกลับมาที่จีน ซึ่งกัปตันเจิ้งเหอคนนี้นะฮะมีความพิเศษแล้วก็มีความสามารถหลายด้านมาก คือเริ่มตั้งแต่เขาโดนจับมาเป็นทาสก่อนนะ แล้วก็ถูกตอนปึ้งกลายเป็นขันทีเข้าไปอยู่ในวังไปรับใช้จักรพรรดิพอแบบเห็นว่าหน่วยก้านดีเนี่ยจักรพรรดิก็มอบหมายงานใหญ่โตให้อย่างเช่นออกไปรบ ออกไปทำอะไรต่างๆแทนจักรพรรดินะฮะรวมถึงการคุมกองเรือกว่า สามร้อย ลำเดินทางไปทั่วโลก และกองเรือ สามร้อย ลำเนี่ยมีการออกเดินทาง เจ็ด รอบนะฮะซึ่ง เจ็ด รอบนี้ไปมาแล้วเกือบทั่วโลกคือลงมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แถบไทยนะแล้วก็ไปอินเดียไปศรีลังกา ไปสู่ตะวันออกกลางแถวอาหรับนะแล้วก็ไปถึงแอฟริกาเคนยาเลยด้วยซ้ำได้ยีราฟกลับมาให้จีนด้วยเรือ สามร้อย ลำใช่ไหมแต่ไอเรือต้นทางต้นธงของเจิ้งเหอเนี่ยมีขนาดยาวถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ซึ่งมีขนาดใหญ่มากและเขาคาดว่าอาจจะใหญ่กว่าเรือของโคลัมบัสที่ค้นพบอเมริกาอีก คือภารกิจหลักๆเนี่ยมันไม่ใช่เดินทางไปค้าขายหรอกแต่มันคือการสำรวจและประกาศศักดาแสงยานุภาพของประเทศจีนว่ากูเนี่ยร่ำรวยขนาดไหนมีอำนาจขนาดไหนมีเรือถึง สามร้อย ลำแล้วก็ส่งไปเดินทางทั่วโลกเลยนะ ดูสิมีของมากมายมีของจากจีนที่มึงไม่มี แล้วก็เอาของที่มึงมีแต่กูไม่มีกลับบ้านภารกิจของเจิ้งเหอเนี่ยไม่ใช่แค่ค้าขายนะ ยังมีการไปตามหาคนไปรบบ้างนะฮะแล้วก็มีจักรพรรดิจักรพรรดิที่สั่งแบบไว้วางใจเจิ้งเหอเลยเนี่ยชื่อว่าหยงเล่อหยงเล่อเนี่ยไว้วางใจกองเรือนี้มากๆจนกระทั่งหยงเล่อเนี่ยเสียชีวิตลงกองเรือนี้ก็ถูกลดความสำคัญลงไปเจิ้งเหอเนี่ยถูกยกย่องให้เป็นตัวปังแห่งยุคนักสำรวจหนึ่งเดียวสุดปังของจีนแล้วก็มีอนุสรณ์สถานเนี่ยอยู่ตามที่ต่างๆที่เจิ้งเหอไปไม่ใช่แค่ในจีนนะในมาเลเซียก็มีเจิ้งเหอเนี่ยมีความน่าสนใจในหลายมิตินะตัวเขาเองเนี่ยเป็นอิสลามนะเป็นอิสลามพอเข้าไปในวังเป็นขันทีปุ๊บก็มีการรับความเชื่อต่างๆของในวังมาอย่างเช่นความเชื่อเรื่องเทพเจ้าเรื่องเจ้าแม่ทับทิมอะไรแบบเนี้ยนอกจากนี้ยังมีเหมือนข่าวลับๆข่าวเมาส์กันว่าจริงๆแล้วเจิ้งเหอเนี่ยไม่ได้เป็นขันทีแต่ว่ามีลูกด้วยมีบุตรมีทายาทอะไรประมาณนี้แต่เรื่องนี้จริงไม่จริงก็ไม่รู้นะเจิ้งเหอคนนี้แหละที่นำยีราฟกลับมาให้จีนแตกตื่นกันนะใครชอบคอนเทนต์วันนี้แล้วกดหัวใจกดคอมเมนต์กดติดตามด้วยนะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย